ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาพิชิตโหมด Insect ใหม่ ที่ใครๆเห็นเลือดบอสก็ต้องร้องเป็นเสียงเดียวกันว่า เอ้ยเยกับตัวละครลับสองตัวระดับ mythic ที่ทำให้การกำจัดบอสนั้นเป็นเรื่องง่ายแบบชออีวอชิวก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้กับพี่ด้วยนะครับส่วนใครที่ดูแล้วยังไม่กดขอให้เพื่อนที่นั่งเรียนข้างๆของเอง
กลายเป็น skibidi toilet
และตัวละครที่สำคัญที่สุดในการกำจัดบอสเลยก็คือเจ้าแฮกเกอร์ไททันสปีกเกอร์แมนถือว่าพี่ยังโชคดีนะครับที่มีมันเก็บไว้หนึ่งตัวและอีกหนึ่งตัวก็สามารถหาได้ที่ตู้สุ่มกล่องระดับ mythic ครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย Ice Tower ครับเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวละครลับเลยนะทุกคน Ice Tower มาทำการ slow ได้ครับแล้วก็ทำการแช่แข็งเขาบอกว่าตัวนี้แหละที่เราจะสามารถพิชิตได้ครับทุกคนในโหมด insane ใหม่อืมมันจะคุ้มค่าไหมครับดิโอ้โหทุกคนตู้นี้ทำไมมันเกลือจังแม้แต่ mythic คือยังไม่ออกเลยครับโอ้ได้ mythic มาครับทุกคนไททันสปีกเกอร์แมนแต่ว่าเราไม่ต้องการนะตัวนี้โอ้ก็ยังไม่ใช่ครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนทำไมมันออกยากจังตัว mythic ตัวนี้คือออกโคตรยากครับทุกคนเฮ้ยพี่ว่าไม่ใช่แล้วครับน้องชายห้าแสนแล้วนะโอ้โหไอตู้เวนนี่คือยานะทุกคนยามาหาซุ่มนะ <laughs> ไป trade ดีกว่าครับทุกคนออกทุกตัวยกเว้นตัวที่กูต้องการหลังจากนั้นพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่ตลาด trade ดีกว่าครับแต่พี่ก็ใช้เวลาอยู่นานมากครับทุกคนในการตามหาเจ้า Ice Tower ครับซึ่งมันไม่มีใครมาเปิดเสนอให้ trade เลยครับทุกคนพี่ย้ายมาหลายเซิร์ฟมากทุกคนแล้วก็ใช้เวลาในการหาคือค่อนข้างจะนานเลยนะแต่ว่าไม่มีใครเอามา trade เลยครับตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้หรือเปล่าครับว่ามันเป็นตัวละครที่สำคัญนะตอนนี้นะอุ้ยเจอแล้วครับทุกคนโอ้โหกว่าจะเจอครับเลเวลก็เยอะด้วยครับแต่ว่า buff ไม่ดีครับเราต้องไปแก้ลอง trade ดูก่อนครับทุกคนอ่ะให้ดิวแมนไปสองตัวเลยเพื่อเขาเอาถ้าเราไปซุ่มเองก็โอ้โหดวงโคตรเกลือครับเอ้ามันปฏิเสธผมครับทุกคนสองตัวนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเรียบร้อยครับทุกคนสวยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่มันไม่คุ้มนะครับเห็นไหมว่าเมื่อกี้ที่พี่สุ่มไปโคตรเกลือครับ <laughs> เผลอๆสุ่มแม่งหมดไปล้านยังไม่ได้เลยเมื่อกี้นี้และพี่ก็ได้มาทำการเปลี่ยน buff ให้กับมันครับทั้งสองตัวนี้คือเราต้องใช้ buff sniper เท่านั้นครับและตัวเกมได้อัปเดตให้เราสามารถกด skip ได้แล้วครับซึ่งบอกเลยว่ามันทำให้ gem ของพี่นั้นไหลเป็นน้ำครับโอ้ทำไมผมรู้สึกว่า buff มันสุ่มยากจังครับเดี๋ยวนี้โอเคครับสวยได้ sniper มาแล้วครับเสร็จไปหนึ่งครับต่อไปก็เหลืออีกหนึ่งตัวครับคือเจ้าแฮกเกอร์บอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่สำคัญมากๆครับทุกคน สวยครับได้ sniper ไปที่เรียบร้อยครับแต่ก่อนที่พี่จะเอาไปใช้งานจริงครับกับเจ้าแฮกเกอร์เราก็ต้องไปทำการฟาร์มเลเวลกันก่อนครับซึ่งความสามารถจริงๆของมันนั้นอยู่ที่ skill นั่นเองครับทุกคนซึ่งตัวมันนั้นโคตรกำครับแต่ skill ของมันนั้นโคตรโหดครับทุกคน yes ในที่สุดก็เลเวลสิบครับทุกคนโอ้โหใช้เวลาในการเก็บเลเวลนานมากๆครับ และ skill ของมันทำอะไรได้รู้ไหม skill ของมันก็คือตัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนดูเลือดบอสตัวนี้นะเดี๋ยวมันจะหายไปครึ่งหนึ่ง ไหนอะ <laughs> เฮ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนในคลิปของเขาเลยอะเดี๋ยวพี่จะลองตั้งเป็น strongest นะทุกคนแล้วก็ลองกดดูป้าบอ่าโอเคครับชัดเลยคือความสามารถของมันคือจะไม่ทำเป็นแบบวง เอ โอ อี ครับทุกคนก็คือถ้ามันตีตัวไหนแล้วกด skill ปุ๊บมันจะตัดเลือดไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับทุกคนความโหดของมันครับถ้าบอสเลือดห้าสิบล้านกดทีปุ๊บก็เหลือยี่สิบห้าล้านแล้วกดอีกทีปุ๊บก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งของยี่สิบห้าล้านโอ้โหนี่แหละครับทุกคนก่อนอื่นเลยพี่ต้องขอขอบคุณช่อง The Not ด้วยครับที่นำ trick ดีๆแบบนี้มาให้กับผม ทำให้ผมนั้นฟาร์มได้ชิลขึ้นเยอะเลยครับน้องชายเซตที่พี่จะนำมาใช้ก็จะเป็นตามนี้เลยครับซึ่งตัวต้นเกมพี่จะใช้เป็นเจ้า Ice Tower ครับส่วนตัวทำ damage หลักๆนะทุกคนพี่จะใช้เป็นสองตัวครับก็จะเป็นเจ้าคอมหญิงกับเจ้าอัปเกรดไททันดิวแมนครับทุกคนส่วนแฮกเกอร์นี่คือเราเอามากำจัดบอสโดยเฉพาะครับทุกคน damage เราไม่ต้องสนใจอะไรขนาดนั้นตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนที่พี่ได้ลองใช้ดูคือในช่วงต้นเกมคืออาจจะเล่นยากหน่อยนะเพราะว่ามันตีช้าครับทุกคนสามวิโจมตีหนึ่งทีเนี่ย เราก็ต้องรีบพยายาม up level ของมันครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็น่าจะชิลแล้วครับ บวกกับมี buff sniper ครับก็น่าจะใช้ได้นะแต่ damage ของมันก็ไม่ได้แรงมากนะทุกคน ดี พี เอส ของมันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เองครับแต่ถามว่าดีไหมพี่รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะทุกคนมันเป็นการ slow ด้วยครับแล้วก็ตีแบบ เอ โอ อี และ skill ของมันนี่ครับ แช่แข็ง นี่แหละครับข้อดีของมัน cooldown ก็ไวนะทุกคนสิบห้าวิเองไหนเขาบอกว่าใน wave ที่สามสิบมันจะตึงวะทุกคน พี่ไม่เห็นความตึงอะไรเลยครับโอ้โหชิวจัด มีคอมยิงตัวเดียวนี่ก็คือสบายๆครับทุกคนแต่ความยากของมันอาจจะอยู่ที่บอสครับเพราะเขาบอกว่าบอสนั้นเลือดเยอะมากๆนั่นเองครับทุกคน มาแล้วครับทุกคน wave ที่ห้าสิบรอดูบอสนี่ไงบอสมันออกมาแล้วครับดูเลือดของมันกี่ล้านครับทุกคน สิบกว่าล้านหรือว่าร้อยล้านครับเดี๋ยวพี่จะลองใช้ skill เลยนะเดี๋ยวก่อนครับรอจังหวะก่อนพี่มองไม่เห็นป้าบเรียบร้อยครึ่งหลอดเห็นไหม นี่แหละครับคนความโหดของมันเดี๋ยวจะขอกดอีกหนึ่งรอบครับทุกคนป้าบหายอีกครึ่งหลอดแล้วเราก็ทำการถ่ายครับ ถ่ายแล้วก็วางไม้ครับทุกคนเฮ้ยมันเริ่มวิ่งไวแล้วทุกคนแป๊บหนึ่ง ป๊าบป๊าบป๊าบอัพแล้วก็กด skill อีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับทุกคนหายอีกครึ่งหลอด แล้วก็วางไม้อัพครับ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคน มันไวเกินครับแช่แข็งก่อน อ้าวผ่านแล้วเหรอ เฮ้ยชิวเกินเฮ้ยทุกคนคือมันชิวเกินไปครับโอ้พี่ก็นึกว่าจะตึงกว่านี้หลังจากนั้นพี่ก็ได้มาทำ quest ครับเพื่อจะมาทำการเก็บดาวแดงเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมได้ทำการอัปเดตมาใหม่ครับทุกคนไม่สามารถใช้ gem เขียวในการสุ่มเจ้า Dragon Titan Drillman ได้แล้วครับ ฮะ อะไรอ่ะบ้านแตกนี่พอวางคอมหญิงได้หนึ่งตัวก็ที่เหลือก็ชิวๆครับทุกคน easy win เลยแนะนำนะทุกคนตัวคอมหญิงนี่คือต้องมีนะแต่ว่าถ้าใครไม่มีครับร้าน Crystal Shop ครับทุกคนมีบริการจำหน่าย Robux แท้แล้วก็จำหน่าย unit จากแมป Toilet Tower Defense และ map อื่นๆอีกด้วยนะ game pass ก็ยังมีครับสามารถไปใช้บริการกันได้ครับทุกคน Crystal Shop มาแล้วครับทุกคนบอสออกมาแล้วรอดูครับนี่เลือดแบบเต็มๆนะเดี๋ยวเราให้มันเข้าวงกันดีกว่านะเอาความชัวร์ครับ รอก่อนมาเดินเข้ามาอีกหน่อยนึงโดนกูแน่ ปาบเรียบร้อยเป็นไงครึ่งหลอดอีกทีนึง ดู ปาบโอ้โหเกือบมิดหลอดครับมิดด้ามอะเอาง่ายๆกดนี่ก่อน stun ไปหนึ่งทีแล้วก็ทำอะไรทำอะไรครับขายขายแล้วยังไงขายแล้ววางนี่ครับพอวางวางแล้ว up up แล้วก็กดอีกหนึ่งทีครับทุกคนเป็นยังไงมันไม่ตายครับย้ำ skill อีกหนึ่งรอบหนึ่งยังไงครับอัปเกรดไททันดิวแมนเซิร์งหน่อยช่วยกันเซิร์งหน่อยครับเซิร์งได้ไหมเซิร์งไม่ได้ครับทุกคนขายขายแล้วก็ต้องมาวางต่อ คือพี่กดคูณสองไงเอาจริงเล่นคูณหนึ่งก็ได้ครับทุกคนจะชิวกว่านี้ครับ อ้าวเฮ้ยยังไม่ตายเดี๋ยวก่อน ขายก่อน เฮ้ยแป๊บหนึ่งทุกคนบ้านจะแตกเฮ้ยไม่โอ้โหไปนะเออ กูทำอะไรลงไปเมื่อกี้คือไม่ใช่คอนเทนต์นะแต่ว่าพี่ประมาทเองครับในรอบนี้พี่ก็ขอเล่นแบบคูณหนึ่งก่อนครับเพราะว่า skill ของเรานะมันยังไม่ช่ำพอและ skill ของบอสถ้ายิ่งเลือดน้อยมันก็จะยิ่งวิ่งไวครับปรับเป็นคูณหนึ่งน่าจะโอเคกว่าครับและพี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับแต่ความซวยของมันนั่นก็คือพี่ไม่เสร็จ quest ครับ เฮ้ยเอาอะไรวะไม่เสร็จ quest เกม bug หรือว่ายังไงครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวขอลงมาอีกหนึ่งรอบแล้วกันเสียเวลาฟรีเลยจริงๆเกมมันไม่ได้ bug หรืออะไรหรอกครับแต่บ้านมันแตกครับทุกคนแล้วพี่ดันไปกด replay จริงๆมันต้องออกหน้าล็อบบี้แล้วก็เข้ามาใหม่ครับทุกคนถึงมันจะได้ quest นั่นเองครับเพราะว่ามันจะมี challenge ด้วยนะและพี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบดาวแดงครับและพี่ก็ได้มาลงอีกหนึ่งด่านครับแต่ว่า challenge ของด่านนี้นั่นก็คือ ห้ามวางตัวตังครับ กูถามจริงๆแอดมินมึงคิดอะไรอยู่ <laughs> ไม่ให้วางตัวตังแล้วกูจะผ่านยังไงครับนี่บอสเลือดเป็นล้านโอ้โหครับทุกคน challenge ของมันก็คือไม่สามารถวางตัวตังได้ครับแล้วใครมันจะไปผ่านแล้วถามจริง <laughs> นี่ดีกว่าครับมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบมาลุ้นกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้ไหม ได้ตัว mythic นี่มาก็ถือว่าดีนะโอ้โหแต่โอกาสมันออก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไอตัวนี้เลย เอาไอตัวนี้ดีกว่าครับไม่เคยมี